I used to be am I falling back or moving forward?
ไม่กล้อง
Now when I come to a crossroad, I hear this voice in my head scream these words once again. I can't look back, not anymore. I've given up too much to throw this away now. I can't look back, not anymore. 'Cause I know.
ฮะพร้อม
อืม
ตรงไหนตรงไหน
โอเค ยืนยืนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเออเอามา
กดแล้วเด้อ
กดละดิ เดี๋ยว
ดีเด้ออย่าไปกดต้องกินย่างนะ
เดี๋ยวก่อน
ดีกดแล้วเด้อ
นี่กดละกดยังเอา ห้าสิบเอ็ด
ต้องตั้งตรงๆดิ
เอา เออ เอา
โอเค
เออตั้งขึ้นแจ๋วแล้ว นั่งกับตั้งตัวใดดี นั่งตัวดี
อีตรง
เอาละ
คาบุรีอย่าไปงอนะมันตรงอย่างนี้คาบุรีไม่งอใช่ไหมมันตรงนี้
ตรงแล้วตรงแล้ว หนึ่งนาทีแล้ว
ลองก้มหน่อยดิ ก้ม ที่ปลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลายหน่อย
<laughs>
กัดไว้เป็นกัดเป็นกัดแรง เอฟเฟลเทสสองชั่น
โอเค โอ้ยมันแจกเนี่ยไฟมันแจกเดี๋ยวแจกเดี๋ยวมาแจกอะไรวะ เดี๋ยวแจกเดี๋ยวมาแจก
ต้องเดินป่ะ
เดิน สองนาทีแล้ว ย่างบุหรี่
一、二、一、二、三。
โอเค ผ่าน
โอ้ยเงียบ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 
เจ้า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  อยู่นิ่งๆก่อน
จะเพี้ยงกูเร็วไปแล้ว
<laughs>
ไม่ ไม่อีก
เหลืออีกม้วนเดียว
วันหนึ่งวะ
อีกมันมีสองม้วน
เสีย
โอเค
โอ้เก่งนะ
เอาอีกมุมหนึ่งเว้ย อีกมุมหนึ่งเว้ยอีกมุมหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนอะไรเสร็จแล้วเหรอ
แป๊บเดียวได้ร้อยเลย
เก่งเก่งเก่ง
แป๊บเดียวได้ร้อยหนึ่งเลย ผมเป็นเดือนได้ร้อยเดียวเอง เอาอย่างงี้ดีกว่าเนาะ จ่ายแล้วนั่นให้ไปสดๆเลย
อ๋อจ้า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 
อ่า อ่าให้มาน่ะจ่ายสดๆเลย
ไม่ได้ไง
อ่า ผมน่ะเป็นเดือน
เดี๋ยว กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวแล้ว
กลัวดิ
ฮะ
กลัว
ทำไมทำไมพี่ถึงกล้าทำอ่ะ
อ่า
ก็กล้าก็ตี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 ไม่ถูกหรอก
ฮะ
ตีไม่ถูกคนหรอก
ไม่
ตีไม่ถูกคนหรอก
ตีไม่ถือคน
แม่นมาก
อ๋อกล้า
แม่นมาก
ทำไมทำไมถึงกล้า
กล้าแล้ว ถ้าถ้าเงินมากล้าอยู่แล้ว
กล้าก็ตีก็ตีคนตีให้ถูกบุรีเนาะ
ถ้าไม่มีเงินใครจะกล้าเนาะ
เชื่อเชื่อใจผมเหรอ
เสียใจ
ผมผมคงกระบองเก่งไหม
ตีเก่ง
เขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์
อ๋อ แล้วร้อยหนึ่งไปทำอะไรอ่ะพี่ไปทำอะไร
เขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์
ซื้อข้าวกิน
กับข้าวกินเหรอ
ซื้อข้าวหมาด้วย
เออ
อ๋อ
ซื้อข้าวไก่
เออ
ครับครับ
ซื้อข้าวกินด้วย
เจรักก็เพิ่มมาอีกหน่อย
ไหนดูร้อยหนึ่งนี่ถูกไหม
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ช่วยเขาดูหน่อย
อ่ะ
เออ
อีกร้อยหนึ่ง
โอ
โอเค้
ดูก่อน
หวยถูกหวยเด้อ
จ้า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 
เออ